ว่า อี พี ที่สองแต่เราอยากจะมาอัดเพราะว่าไม่ได้อัดแล้วอ่ะไม่มีอะไรทำ อืม โอเค คือ เราจะทำอะไรต่อ ที่มันไม่น่าเบื่อ อ่าแจกให้น้องปหนึ่งอีกนะ แต่ถ้าเกิดใครตอบได้เร็วมากที่สุดก็จะได้ของแถมแต่ตอนนี้ก็คิดหาของแถมอยู่ ของก็เยอะเหลือเกินไม่รู้จะเอาอะไร เสียงเก้าอี้ดังไปมาเลยนะ เออติดสติกเกอร์ด้านหน้ากับด้านหลังเลยไหมเออไอเดีย มาติดเลย ตอนนี้นี่แหละ อ่ะติดเลยค่ะทุกคน ก็ติดเลยนะ ไม่ต้องรออะไรเลย นี่ได้เสียง ติดค่ะ ด้านหนึ่ง มันก็เป็นสองแล้วนะ เฮ้ยจะขาดแล้วจะขาดแล้วไม่ไม่ไม่ โอ้ตา โอเคแล้วก็มาติดด้านหลัง ฟึบ ติดแล้ว ติดแล้วอันนี้ อืมยังไม่ได้ติด เราจะไม่ให้ใครเห็นของเลยนะ ใช้มือดีกว่าไอ้แหนบนี่ไหมนะ อันนี้ใช้มือมันเร็วกว่าไง แต่ใช้แหนบอะไรนะมันเลยทำช้าลง เลยสติกเกอร์ได้หมดลงไปเยอะมาก แปะโอเค ครบหรือยังนะ ครบหรือยัง โอเคครบหมดแล้วนะ โอเคเสร็จแล้วทุกคน เรียบร้อยเสร็จแล้ว